อาทิตย์จันทร์ส่องแสงแจ้งกระจ่าง ส่องสว่างรุ่งเรืองเฟื่องเวหา มิอาจเปรียบเทียบทันเท่าปัญญา สว่างกว่าสุริยันดวงจันทร์เพ็ญ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีหัวใจรักในเกษตร ผม น้องบาวบาก้า นายสุชาติสุขแก้ว จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาพืชไร่ มีประสบการณ์ด้านการเกษตร และสามารถให้ความรู้เกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนานกว่า สอง ปี พ่อแม่พี่น้องที่อยู่โซนจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำภู ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยต้องการปรึกษา ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด สอง แปด อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด สอง แปด น้องบาวบาก้าครับ สวัสดีครับ